ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันที่ประเด็นนี้กันหน่อยครับเมื่อมีตลาดนักเตะก็ต้องมีตลาดกุนซือกันหน่อยครับเมื่อเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย .com ครับต้องให้เครดิตเว็บไซต์นี้กันด้วยครับได้ออกมาตีข่าวเลยครับว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดของเจ้าตัวยืนยันเลยครับว่ากุนซือชาวอังกฤษของทางด้านสก๊อต คูเปอร์เตรียมที่จะกลับมารับงานคุมทีมไทยลีกครั้งในรอบ4ปีเลยครับ โดยยังไงก็ดีครับสำหรับทางด้านสก๊อต คูเปอร์ครับอดีตกุนซือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมืองทองยูไนเต็ดอุบล UMT และโปลิศเทโร FC เตรียมที่จะ comeback กลับมารับงานคุมทีมไทยลีกอีกครั้งในฤดูกาลหน้าจากการเปิดเผยโดยแหล่งข่าวใกล้ชิดกับเจ้าตัวเลยครับโดยทั้งนี้ครับแหล่งข่าวครับได้เปิดเผยว่ากุนซือวัย 51 ปีหรือทางด้านสก๊อต คูเปอร์ได้รับการติดต่อท้าบทามจากสโมสรดังแห่งหนึ่งที่หวังเป้าหมายต้องการคว้าแชมป์ไทยลีกให้จงได้ครับและมองว่ากุนซือชาวอังกฤษรายนี้น่าจะตอบโจทย์ในการบริหารจัดการและแก้ปัญหาเรื่องการเสริมทัพนักเตะต่างชาติที่เจ้าตัวมี connection ที่ดีกับเอเย่นต์จากประเทศเลยครับโดยทั้งนี้ครับหากดีลนี้ลุล่วงตามคาดการณ์ครับสก๊อต คูเปอร์จะเข้ามาคุมทีมในเมืองไทยเป็นทีมที่ 4 และเป็นการกลับมาทำงานในประเทศไทยอีกครั้งในรอบ 4 ปี หลังจากเจ้าตัวครับยกไปคุมทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดใหญ่และU23 ปีรวมถึงสโมสรของทางด้านอัสการ์ดซึ่งเจ้าตัวครับมีส่วนสำคัญในการสร้างและดึงนักเตะเชื้อสายฟิลิปปินส์จากทั่วโลกมาเล่นในกับทีมชาติอีกด้วยแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่2ครับมากันที่แนวรุกเคียวสมุทรปราการซิตี้กับทางด้านเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์กันหน่อยครับเมื่อมาทางด้านมาโน่ได้ส่งซิกถึงทางด้านเจริญศักดิ์ถึงช้างศึกเลยครับ โดยอย่างไรก็ดีครับสำหรับทางด้านเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ปีกขวาสมุทรปราการซิตี้มีลุ้นกลับมาติดธงช้างศึกอีกครั้งเมื่อมาโน่ โพลกิ้งอดีตกุนซือใหญ่เข้ามาส่งซิกด้วยตัวเองหลังจบเกมที่ทำ1ประตูช่วยทีมบุกชนะสุพรรณบุรี FC ไป2-1 ในศึกลีโวไทยลีก 2021 วันที่ 24 เมษายนหรือเมื่อวันที่ผ่านมาเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับดาวเตะวัย 24 ปีครับเพิ่งหายเจ็บกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งในรอบเกือบครึ่งปีก่อนสร้างความแตกต่างให้เห็นทันทีเมื่อโขกทำประตูชัยเคียสมุทรบุกมาคว้า3แต้มสำคัญเหนือช้างศึกยุทธถีสุพรรณบุรี FC พร้อมช่วยทีมมีลุ้นอยู่รอดบนไทยลีกต่อไปเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับล่าสุดกัปตันเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ครับก็ได้ออกมาโพสต์ความรู้สึกหลังจบเกมว่าลูกนี้เพื่อครอบครัวที่อยู่ให้กำลังใจผมมาตลอดลูกนี้เพื่อสโมสรแห่งนี้ที่รักเราและรับใช้ลูกนี้เพื่อแฟนบอลประการทุกๆคนที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดและลูกนี้ครับเพื่อต่อลมหายใจของทีมออกไปยังไม่จบฤดูกาลอย่าเพิ่งหมดหวังเลยครับและอย่างไรก็ตามครับก่อนที่ทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับกุนซือช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับก็จะเข้ามาตอบคอมเมนต์เลยครับว่าผมดีใจที่เห็นคุณกลับมาแหละครับและทั้งนี้ครับสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับก็มีแผนเข้าแคมป์เก็บตัวตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมนี้ครับพร้อมมีโปรแกรมอุ่นเครื่องอีก 3 นัดเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกระหว่างที่ 8-14 มิถุนายนที่ประเทศอุซเบกิสถานเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับมากันที่ทางด้านโค้ชเองกันหน่อยครับเมื่อออกมาชี้เลยครับว่าทางด้านอิคห์ซาน ฟานดี้สร้างมูลค่าให้กับทีม บีจี ปทุม ยุไนเต็ดทึ่งจริงๆกับคนนี้เลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านประธานเทคนิคฉลามชลครับยกย่องว่าทางด้านอิคห์ซาน ฟานดี้หอกทีมชาติสิงคโปร์ของทางด้านกระต่ายแก้วครับว่าเป็นศูนย์หน้าที่ครบเครื่องและมีแววพัฒนาไปได้จนอาจเก่งยิ่งกว่าคุณพ่อและเชื่อว่าอยู่ไทยลีกไม่นานลีกใหญ่ในเอเชียจ้องที่จะคว้าตัวอย่างแน่นอนเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านอิคห์ซาน ฟานดี้ครับกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติสิงคโปร์ที่ทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งในการย้ายมาร่วมทีม บีจี ปทุม ยุไนเต็ดในช่วงเลกที่ 2 ของศึกลิเวอร์พูลลีก 2021 โดยทำไปได้ 15 ประตูจากการลงสนาม 21 นัดรวมทุกรายการและได้รับคำชื่นชมอย่างมากถึงศักยภาพฝีเท้าที่เฉียบคมเลยครับโดยล่าสุดครับทางด้านโค้ชเองครับวิทยา รวกุลครับประธานฝ่ายเทคนิคของสโมสรชลบุรี FC ครับในฐานะอดีตโค้ชและนักเตะในเจลีกของญี่ปุ่นได้ออกมายอมรับหัวหอกวัย 23 ปี ผ่านทีมข่าวของทางด้านเว็บไซต์บอลไทย .com ครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับว่าทางด้านอิคห์ซานมีความกล้าในการทำประตูสูงมากรูปร่างแข็งแกร่งจับบอล first touch ได้เยี่ยมเคลื่อนไหวช่องได้ดีและที่สำคัญคือมีความเด็ดขาดในการจบสกอร์และโดยทั้งนี้ครับทางด้านโค้ชเองครับยังเผยต่อไปว่าในอดีตสมัยที่อิคห์ซานครับยังเล่นอยู่ในสิงคโปร์เคยถูกแฟนบอลสิงคโปร์วิจารณ์ไว้ว่าอย่างหนักว่าได้เตะฟุตบอลเพราะชื่อเสียงของคุณพ่ออย่างทางด้านฟันดี้อามัดตำนานกองหน้าเด่นรถช่องอย่างสิงคโปร์ครับและช่วงที่ออกไปเล่นในยุโรปก็ยังไม่ฉายแววมากนักเลยครับแต่ทั้งนี้ครับเจ้าตัวก็มีการพัฒนาตัวเองทั้งรูปร่างและทักษะจนมาได้รับโอกาสในการเล่นให้กับ บีจี ปทุม ยุไนเต็ดซึ่งสามารถเปิดตัวได้ดีตั้งแต่นัดแรกทำให้เกิดความไว้วางใจเพื่อนร่วมทีมรวมถึงเจ้าตัวก็มีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วจึงยิ่งลงตัวแหละครับ และอย่างไรก็ดีครับทั้งนี้ครับทางด้านโค้ชเองครับก็ได้ออกมายอมรับอีกเลยครับว่าอิคห์ซานยังสามารถเก่งได้มากกว่านี้และมีแววว่าจะเก่งได้มากกว่าคุณพ่ออย่างทางด้านฟันดี้อมัดด้วยซ้ำโดยเชื่อว่าอีกไม่นานนี้ครับเขาจะมีโอกาสได้รับการติดต่อทาบทามจากทีมในเจลีกของญี่ปุ่นหรือเคลีกเกาหลีใต้อย่างแน่นอนโดยชี้ว่า บีจี ปทุมครับโชคดีมากที่ได้นักเตะคนนี้มาร่วมทีมและจะสร้างมูลค่าได้สูงมากในอนาคตหากมีการซื้อขายจากทีมในต่างแดนเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านแข้งเทพ ทรู แบงค็อก ยุไนเต็ดกันหน่อยครับกับทางด้านโอริโอ วิดมันครับกุนซือของทัพแข้งเทพยอมรับเลยครับว่าไม่ได้รู้สึกกดดันในการรักษาอันดับที่ 3 หลังบุกไปพ่ายกรีนพยอง 3-1 และยอมรับครับว่ายังมีอีก 2 เกมให้ลงเล่นและทีมต้องการเก็บชัยชนะให้ได้แหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ทางด้าน ทรู แบงค็อก ยุไนเต็ดครับต้องออกไปพ่ายกับเมืองทองยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 3-1 ทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะครับในการลุ้นพื้นที่ ACL ในอันดับที่ 3 ของทัพแข้งเทพมีแต้มนำหน้ากรีนพยองเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นกับการเหลือเกมการแข่งขันอีก 2 นัดในช่วงโค้งสุดท้ายเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมลิเวอร์พูล 2021 นัดล่าสุดกับทางด้านวิดมานครับกุนซือของทางด้านทรู แบงค็อก ยุไนเต็ดก็ได้ออกมายอมรับหลังเกมเลยครับว่าก็เป็นเกมที่สูสีนะครับในครึ่งแรกก่อนที่เราจะเสีย 2 ประตูและเรามาโชคร้ายที่ตรงที่มาเสียประตูจากลูกแฉลบทั้ง 2 ลูกซึ่งแน่นอนครับความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดในเกมนี้คือเมืองทองขอคว้าโอกาสได้เมื่อเขามีโอกาสแตกต่างจากที่เราไม่สามารถทำได้และสำหรับการลุ้นพื้นที่ ACL ครับหลังเมืองทองได้ตามมาผมก็ไม่ได้กังวลกับตรงนั้นนะซึ่งเรายังมี 2 เกมที่เหลืออยู่และเราจะเก็บชนะมาให้ได้เลยครับโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของศึกลิเวอร์พูล 2021 อีก 2 นัดของสโมสร ทรู แบงค็อก ยุไนเต็ด ครับไปพบกับสุพรรณบุรี FC ณ สนามทรูสเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ 1 พฤษภาคมเวลา 18 นาฬิกาตรงและพบกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดนัดสุดท้ายครับณสนามทรูสเตเดียมในวันพุธที่ 4 พฤษภาคมเวลา 18 นาฬิกาตรงเล่นในบ้านทั้ง 2 นัดเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ